คอลลาเจน คำที่สาวๆคุ้นเคยกันบ่อย เพราะเกี่ยวพันกับความสวยความงาม ที่เราซื้อหาหรือนำมามาร์กหน้าบำรุงผิวกันเป็นประจำค่ะ คอลลาเจน เป็นโปรตีนธรรมชาติในร่างกาย เป็นโครงสร้างหลักของผิว เส้นผม เล็บ กระดูก และข้อต่อ นักวิทยาศาสตร์บางท่านเรียกว่า กาวชีวิตค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คอลลาเจนลดลง ผิวหนังจะยุบตัวลง เป็นริ้วรอยเหี่ยวย่น หม่นหมอง หรือแก่นั่นเองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น หากคอลลาเจนในกระดูกและข้อต่อลดลง จะทำให้เกิดความเจ็บปวดบริเวณข้อต่อ กระดูกสันหลัง และข้อเข่าอาจมีเสียงดังก๊อบแก๊บค่ะ จะทำอย่างไรเราจึงจะปลอดภัยจากอาการดังกล่าว คำตอบง่ายๆก็คือ การเติมคอลลาเจนอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนราทิพย์นะคะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะรายการเดียวเลยนะคะที่จะส่งตรงความรู้คุณผู้ชมถึงที่บ้านในเรื่องของความสวยความงามและสุขภาพของคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเราท่องกันมาโดยตลอด เรารู้มาโดยตลอดเลยค่ะว่าวิธีการทำให้เราไม่แก่นะคะก็คือทานอาหารให้ครบ5หมู่ทานผักผลไม้ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้เบิกบานคือว่ากันมาเป็นแพทเทิร์นเลยเราจำมาแบบนี้ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาปฏิวัติความรู้ใหม่อีกขั้นหนึ่งค่ะเขาบอกว่าถ้าไม่อยากแก่ให้หมั่นเติมคอลลาเจนงงเลยสิคะคอลลาเจนคืออะไรต้องเติมมากแค่ไหนจะทันกับอายุฉันไหมเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะอย่าขมวดคิ้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะมดเชิญกูรูผู้รู้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเภสัชกรหญิงวิจิตราตรงสิริค่ะสวัสดีค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เชอรี่ค่ะเราได้ยินมาโดยตลอดว่าถ้าเกิดเราอยากจะคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเอาไว้กับเรานานๆเนี่ยนะคะทำให้เราร่างกายสมบูรณ์ได้เนี่ยนะเขาบอกว่ามันต้องสะท้อนมาจากภายใน
ค่ะ อันนี้ถูกต้อง
เป็นยังไงภายในมันยังไงพี่เชอรี่
ถ้าจากภายในก็หมายความว่าสุขภาพดีเลือดลมดีนะคะมีแรง
ค่ะ ค่ะ อืม
ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะมีเลือดฝาดที่เขาได้ยินนะคะ
ค่ะ อืม
มีเลือดฝาดแบบตาใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละคือเขาเรียกจากภายใน
แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะผ่องใสมันจากอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะอ๋อ ผ่องใสจากอะไรนะคะ เราก็พบว่ายังไงยังไงร่างกายก็ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยง
ค่ะ
ยังไงก็ต้องดูเปล่งปลั่ง มีน้ำหล่อเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูตึง ริ้วรอยแบบว่าน้อยมาก
มีบ้าง
ค่ะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่
ค่ะ
น้อยมากก็คือต้อืงเต่งตึงแล้วก็ไร้ริ้วรอย
อ ม อืม เออมันเป็นเรื่องของจิตด้วยเหมือนกันถูกไหมพี่เชอรี่
ด้วยค่ะ
คือบางคนบางช่วงมันเครียดแล้วมันแบบเออ
จิตก็เป็นตัวกำหนดเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าจิตที่เศร้าหมองเครียดบ่อยๆกล้ามเนื้อมันจะเกร็งตัว
อืม อืม
บางคนคิดว่าพอกล้ามเนื้อเกร็งตัวก็ดีสิจะได้ไม่เหี่ยวไม่ตึงโอ้ยิ่งเกร็งมากนะคะมันยิ่งทำให้กล้ามเนื้อทำงานหนักมันก็จะเกิดเหี่ยวลึกค่ะเหี่ยวลึกค่ะ
เออ เหี่ยวเลย
แต่ถ้าผ่อนคลายใจสบายเนี่ยกล้ามเนื้อผ่อนคลายก็ไม่เหี่ยวมันก็จะเรียบกล้ามเนื้อก็เป็นเรียบๆไป
อืม ค่ะ เออคือคนเราทุกคนเนี่ยพี่เชอรี่อยากจะแบบมีออร่าผิวพรรณสดใสผ่องใสหมดทุกคนแหละจริงไหมคราวนี้โมสังเกตพี่เชอรี่บางคนนะ40ละโหยังดูเด็กอยู่เลยอะ45 แล้วทำไมหน้าตึงอย่างเงี้ย
ค่ะ อา <chuckles> ค่ะ
เอาถามตรงๆเราเนี่ยมันจะเริ่มถดถอยลงแก่ลงเนี่ย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เออ
ถ้าทางวิทยาศาสตร์นะคะเขาบอกว่าเราจะสร้างจนเต็มที่อายุ 25
ค่ะ ค่ะ อืมทุกอย่างสร้างเต็มที่อายุ 25
หลังจากนั้นทุกอย่างค่ะหลังจากนั้นทุกอย่างจะค่อยๆถดถอยลงเรื่อยๆคราวนี้ขึ้นกับว่าใครจะถอยเร็วใครจะถอยช้าค่ะ
อืม ใครจะดึงไว้ได้ถูกไหมคราวนี้ไอ้อาการที่เรารู้สึกว่ามันหมองหรือมันเหี่ยวหรือมันอะไรอะไรในร่างเราลดลงพี่เชอรี่
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ลดลงเนี่ยจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงระหว่างเซลล์
อืม น้ำหล่อเลี้ยงระหว่างเซลล์
กับ ค่ะกับคอลลาเจน
เออ
จะเป็นตัวที่ลดลงเร็วที่สุดเลยค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างอื่นไม่ลดนะคะทุกอย่างก็จะลดไปเรื่อยแต่ไอตัวเพิ่มมีนะคะตัวเพิ่มคือไขมัน
น้ำหล่อเลี้ยงระหว่างเซลล์กับคอลลาเจน และ ฮ่ากรี๊ดกระริ้วรอยเออ
<chuckles> กับริ้วรอยริ้วรอยก็มาจากการที่คอลลาเจนลดนั่นแหละ
อืมคราวนี้สมมติว่าอยากจะสตาฟมันไว้อยากจะคงมันไว้หมายความว่าหนึ่งเราต้องทำให้คอลลาเจนลดลงน้อย
ค่ะ ค่ะ
ทำได้อย่างไรพี่เชอรี่เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงวิธีเติมนะ
ค่ะค่ะ
ทำให้ลดลงน้อยทำได้ยังไงบ้าง
ทำได้อย่างไรเราพบว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงแสงแดด
อืม
นะคะแสงแดดก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดการทำลายคอลลาเจนอย่างมากนะคะข้อที่1หลีกเลี่ยงแสงแดดข้อที่2นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อร่างกายจะได้มีการหลั่งฮอร์โมน
ค่ะ อืม เออ อา
ที่มีการกระตุ้นให้ร่างกายก็ยังเหมือนว่าถดถอยช้าหน่อย
คงไว้
ยังคงไว้นะคะ
อื ม
แล้วก็ขั้นที่3ก็คือเมื่อกี้บอกว่าแค่คงไว้ยังไม่ต้องเติมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือทำใจให้ผ่องใส
อา
พอสมองของเราผ่อนคลายร่างกายก็เหมือนจะถูกสตาฟให้แบบว่าเย็น ทุกอย่างพอเย็นลงก็จะช้าลง
อ๋อ ค่ะ
ช้าทุกอย่างไม่ได้แปลว่าเคลื่อนไหวช้านะคะแต่จะช้าตรงที่ว่าการเสื่อมช้าลง
อืมถ้าเกิดเราทำอย่างงี้แล้ว มาสู่การที่ทุกคนแบบว่าอยากได้มากคือเติม
เติมใช่ไหมคะ
มันเติมได้ไหมพี่เชอรี่
เมื่อกี้เติม ก็เติมได้นะคะแต่ต้องพยายามเติมตั้งแต่ตอนเริ่มเสื่อม
เออ อืม
ถ้ารอให้เสื่อมมากๆแล้วไปเติมมันก็เปรียบเสมือนว่าไอ้ที่เสื่อมไปแล้วมันก็จะเริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆไอ้ที่เติมก็จะไปยับยั้งการเสื่อมของใหม่อะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม
ควรจะเริ่มเติมตั้งแต่เริ่มเสื่อม
อาคราวนี้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าใจหลักการในการเสื่อมสลายกับเติมเข้าไปต้องให้พี่เชอรี่ลงรายละเอียดให้นิดนึงค่ะคอลลาเจนมีรูปร่างหน้าตายังไงอยู่ตรงไหนของร่างกายเราบ้าง
ค่ะก็เราก็พบว่ามันก็เป็นโครงสร้างของกรดอะมิโน ที่เอามาต่อกันยาวๆแล้วก็พันกันพันกันนะคะเราพบว่ามีถึง
อา อืม
21 ชนิดในร่างกายนะคะแล้วแต่ว่ามันจะต่อกันยาวสั้นแค่ไหนพันกันแบบไหนแต่ที่พบว่าเกี่ยวกับความงามก็คือที่ผิวพรรณนะคะซึ่งคอลลาเจนอย่างที่บอก
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
21 ชนิดก็กระจายอยู่ตามหลายๆที่ค่ะ
อยู่ทั่วหมดเลยในอวัยวะต่างๆก็มี
ค่ะที่มีความยืดหยุ่นที่มีความแบบว่าแข็งแรงของการคงตัวเป็นรูปร่างนะคะแต่ที่ผิวเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นคอลลาเจนประเภทที่ 1 หรือ type 1 นะคะซึ่งพบว่าโครงสร้างจริงๆของมันเนี่ยเป็นเพปไทด์สายยาวเพปไทด์ก็คือการที่กรดอะมิโนมาต่อกันเขาเรียกเพปไทด์
ค่ะ Type 1 ค่ะ
แล้วก็เป็นเพปไทด์สายยาวขดกันไปขดกันมานะคะ
เหมือนเชือกไหมพี่เชอรี่
คล้ายๆเกลียวสายเคเบิล
อาสายโทรศัพท์ที่พันกันยุ่งๆตามถนนบ้านเราอ๋อโอเค
ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ประมาณนั้นนะคะมันก็จะอยู่ตามผิวหนังนะคะ
อื
ซึ่งเราพบว่าโครงสร้างแบบเนี้ยอุ้ยในปลาทะเลน้ำลึกมันมีคอลลาเจนโครงสร้างแบบนี้เลยค่ะงั้นกินเข้าไปก็เปรียบเสมือนเราทำอาหารเราใช้เครื่องปรุงอะไรก็จะได้อาหารแบบนั้นเช่นใช้ผงกะหรี่ก็ออกมาเป็นแกงกะหรี่ใช้แกงเขียวพริกแกงเขียวหวาน
ม มีแบบนี้เหมือนกัน อ๋อ อ๋อ แกงกะหรี่อา ค่ะ
จะบังคับให้มันกลายเป็นแกงอื่นไม่ได้หรอกมันก็กลายเป็นแกงเขียวหวานประมาณนั้นนะคะ
อาเออ ค่ะคราวนี้คอลลาเจนเมื่อกี้ที่พี่เชอรี่บอกว่ามันพันกันไว้
ค่ะ
เวลาเราอายุเยอะขึ้น
ค่ะ
มันเสื่อมสลายเนี่ยคือมันคลาย
ค่ะ ทั้งคลายทั้งคลายทั้งขาดค่ะ
หรือมันหายไป อา
<laughs>
ตายแล้วเครียดทั้งคลายทั้งขาดเพราะฉะนั้นเวลาเราเติมเข้าไปคือหมายความว่าให้มันไปพันกัน
ค่ะ ค่ะไปเติมส่วนที่ขาด
อืม
ไปพันส่วนที่มันหายไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อการรับคอลลาเจนเข้าไปเยอะๆมีเกินไหม
ก็อย่างที่เคยเรียนให้ทราบนะคะทุกอย่างที่เป็นอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นอาหารที่ปลอดไขมันคือส่วนใหญ่ถ้ามีไขมันเนี่ยเกินเก็บทันทีเกินเก็บทันที
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มโปรตีนคอลลาเจนก็เป็นกลุ่มโปรตีนนะคะถ้าเกินก็ขับออกแค่นั้นเอง
ค่ะ เออคราวนี้มาค่อยอ่านมาอีกว่าเมื่อกี้พี่เชอรี่ก็บอกว่า 21 ชนิดกระจายอยู่ทั่วร่างกายนะคะคอลลาเจนเนี่ยเด่นๆที่เรามีความรู้กันดีอยู่คือ1คือเรื่องของความสวยงาม2คือเรื่องของข้อพี่เชอรี่
ใช่ค่ะใช่
มันคืออะไรยังไง
ค่ะข้อก็คือที่ที่กระดูกแข็งๆมาต่อกันเราเรียกว่าข้อใช่ไหมคะอ่ะข้อมีอยู่ที่ไหนบ้างในร่างกาย
อา ข้อในตามข้อของเราค่ะ ข้อศอก
ข้อศอก
ข้อเข่า
ข้อเข่านะคะที่ไหนอีกข้อนิ้วได้ด้วยอะไรอีกคะ
ข้อนิ้ว หมด
กระดูกสันหลัง
หมดโอ๊ยตายฉันลืมหนูลืมค่ะพี่เนื่องจากมันยาวผิดปกติ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจ
สันหลังยาวโอเคค่ะโอเคค่ะ <chuckles>
สันหลังยาวผิดปกติ เอออ้าวกลับมาค่ะกระดูกสันหลังเอออ้าวสำคัญนะเนี่ย
ค่ะสำคัญค่ะ
มันแล้วมันมีประโยชน์ยังไงคะคอลลาเจนอยู่ตามข้อ
ค่ะ คือคอลลาเจนเนี่ยมันจะเป็นตัวหุ้ม ไม่ให้กระดูกแข็งๆมาชนกัน
อืม อา
เพราะว่ากระดูกสันหลังก็แข็งนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อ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 ระหว่างข้อก็จะมีกระดูกอ่อน
มันจะเป็น 2 ท่อนงี้ อืม ค่ะ
กระดูกอ่อนที่ป้องกันไม่ให้กระดูกแข็งมาชนกันนี่แหละ ส่วนประกอบหลักคือคอลลาเจน
อ๋อ อ๋อ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ระหว่างกระดูกอ่อนที่มาต่อกับกระดูกอ่อนอีกข้อนึงก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยกระตุ้นโดยการที่เรามีคอลลาเจนเยอะๆจะไปกระตุ้นการ
อืม
ไปการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงค่ะ
อ้าวอย่างงี้ถ้าคอลลาเจนเราลดลงอีพวกนี้ก็หายอะสิ
น้ำหล่อเลี้ยงก็ลดด้วยใช่ค่ะ ลดทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋อทันทีที่มันหายเนี่ยค่ะพี่เชอรี่มันจะส่งผลยังไงต่อระบบของร่างกาย
ข้อที่ 1ถ้าน้ำหล่อเลี้ยงระหว่างข้อนะคะหายไปก็ทำให้ข้อมาบดกัน
ค่ะ อืมมันหายไปเออ
บดกันก็เริ่ม ค่ะเริ่มก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ พอบดกันแรงๆกระดูกอ่อนขาดหรือหายไปอีกนะคะ
อืม อืม
คอลลาเจนหายไปไม่เอามาสร้างด้วยก็เริ่มเจ็บละเจ็บ
ค่ะ โอ
เพราะว่าระหว่างกระดูกโดยเฉพาะกระดูกสันหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีประสาทเส้นประสาทร้อยต่อพอทุกอย่างไม่ตึงเดิมมันจะตึงเพราะว่ามันจะมีกระดูกแข็งกระดูกอ่อนแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยง
้ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ หลายชั้นอืม
คงไว้เส้นประสาทก็มาแนวตรงพอเริ่มไม่ตึงเริ่มติดกันเส้นประสาทก็เริ่มย่นที่เขาเรียกกระดูกทับเส้นประสาทอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย อ๋อ
คราวนี้ทับเส้นประสาทเลี้ยงอวัยวะไหนเอาอวัยวะนั้นก็มีปัญหาขึ้นมาเช่นช้าเช่นไม่มีแรงหรือบางครั้งก็เริ่มจะเป็นอัมพาตไปเลยอะไรประมาณนี้อันนี้คือกระดูกสันหลังนะคะแต่ถ้าเรื่องเบาๆก็คือกระดูกตามข้อนะคะข้อแขนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าไม่ใช่ที่รับน้ำหนักกระดูกข้อเข่าจะเป็นที่ที่เรารู้สึกมากที่สุดนะคะ
โอ อุ๊ยตายเรื่องใหญ่นะ อาๆๆ อืม อืม ค่ะ
คือคนที่เริ่มเสื่อมขาดคอลลาเจน
ค่ะ
ต่อให้ไม่อ้วนอะไรก็เริ่มปวดข้อปวดเข่าขาดน้ำหล่อเลี้ยงเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะเดินมากๆก็ปวดนั่งมากๆก็ปวดนอนมากๆก็ปวดค่ะ
ค่ะ อ้อ ค่ะ โอ๊ยตาย ก็ปวด มันเหมือนอย่างงี้ได้ไหมพี่เชอรี่ถ้าอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายคือเหมือนรถชนกันโดยไม่มีกันชนน่ะ
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็เหมือนกับเครื่องจักรที่ขาดน้ำมันเครื่อง
เออ อ้อชัดเลย
นะคะแล้วตัวเครื่องจักรก็เสื่อมอะไรเงี้ยมันก็มาเสียดสีกันกิ๊ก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 ใช่ค่ะ
เสียงแบบอี๊ดอ๊าดอี๊ดอ๊าดอุ๊ยตายโอ๊ยมันเป็น
อันนี้คือการเสื่อมที่เกิดจากการขาดคอลลาเจนเนื่องจากกินไม่เพียงพออายุเยอะและยังมีความเสื่อมที่เกิดจากน้ำหนักตัวเยอะนะคะ
อืม ค่ะ บวกเข้าไปอีก
ค่ะมันกดลงไปต่อให้กินคอลลาเจนบางครั้งก็ยังเบียดอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องลดน้ำหนักด้วย
อืม อ๋อ ค่ะคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเติมคอลลาเจนพี่เชอรี่เราเติมไปจะได้ยันแก่เลยไหม
ค่ะ
คือหมายความว่า60ก็ยังเติมได้อยู่ไหม
อย่างที่บอกถ้าเติมตั้งแต่แบบว่าสักก่อน30นะคะหรือ 30ฉันเพิ่งมารู้วันนี้ฉัน30แล้วรีบเติมเถอะ
ค่ะ อืม
เฉลี่ยจริงเติมก่อน40เติมไปเลยค่ะก่อน40จะคงทุกอย่างให้เสื่อมช้ามากแล้วก็จะดูเริ่มเด็กกว่าคนอายุเท่ากันที่เขาไม่เติมหรือเติมน้อยนะคะเพราะฉะนั้นใครยิ่งเติมเร็วยิ่งสตาฟอายุผิวได้เร็ว
อา อ๋อ ค่ะ ยิ่งทำได้เร็วนะ
ค่ะใครเติมช้าไอ้ส่วนที่เสื่อมก็ไม่ค่อยคืนละเพียงแต่ว่าชะลอส่วนที่ยังไม่เสื่อมหรือให้มันเสื่อมช้าลงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเติมไปเร็วๆแต่เนิ่นๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ เออเพราะว่าพอคุยแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามนะมันหลายเรื่องมากมันกลายเป็นจนไปถึงเรื่องใหญ่ได้เลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะความรู้เกี่ยวกับคอลลาเจนยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ